สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธค่ะ วันนี้มา Review สีทาเล็บอีกสิบสีค่ะ เนื่องจากว่ามีน้องขอมาบอกว่าพี่จุ๊บหนูอยากดู Review ยาทาเล็บค่ะ ก็เลยจัดมาให้อีกสิบสีที่แตกต่างกัน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูวันนี้ปากสีชมพูค่ะ ของ Make Up Forever ค่ะ ตัวเดิม Make Up Forever เบอร์สามสิบสามค่ะ เป็นสีชมพู เนื้อ matte สวยงามสดใส ใครอยากได้สีชมพูประมาณนี้ไปลองลองที่เคาน์เตอร์ก่อนนะคะสำหรับเสื้อ ห้าห้า อันนี้วันนี้วันนั้นแกะกล่อง วันนี้เอามาใส่แล้วเป็นเสื้อนี้แล้วก็เป็นเสื้อของเกาหลีอะค่ะชีฟองแล้วก็มีปกสีขาวมีแบบคล้ายๆเส้นๆเป็นคล้ายๆ detail อย่างเงี้ยจุ๊บชอบแล้วก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันสบายดีค่ะสำหรับชีฟองแล้วก็แขนมันจะมีแบบเป็นสีขาวอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่ามันน่ารักดีอืมเริ่มเลยยาทาเล็บวันนี้ส่วนมากเป็นของ Skin Food ค่ะ แล้วก็จะมี Revlon Top Speed สามนิ้ว นิ้วแรกเลย นิ้วนี้นิ้วก้อยนิ้วแรกเป็นอ่า Skin Food ค่ะ ตัวนี้รุ่นธรรมดาของ Skin Food Skin Food อันนี้เบอร์ บี อาร์ หกศูนย์เจ็ด ค่ะ เป็นสีนูดธรรมชาติ แล้วก็มีประกายวิงวิงสีเงินเงินเล็กน้อยค่ะสำหรับใครที่ต้องการแนวว่าสีที่เป็นธรรมชาติเหมือนเล็บแบบเป็นสีเนื้อเนื้อแบบผู้ดีผู้ดี มีวาวๆเล็กน้อย ดูแบบลุคคุณหนูดูสะอาด สีนี้สวยดีค่ะ แล้วแต่ว่าสีเขาสองชั้นแล้วก็ยังกบ สีเล็บข้างในไม่ค่อยมิดเลยนะ ก็คือมันจะประมาณแบบเป็นเนื้อเนื้ออ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า มันดูเป็นธรรมชาติดีนะ ดูคุณนายคุณนายอะ่ะ แล้วก็สีนี้ลบง่ายค่ะ ทาแล้วลบง่ายแล้วก็ดูแบบ เรียบร้อยอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดใครชอบประมาณเนี้ยค่ะ ทาง่ายมากเลย ตัวนี้แป๊บเดียวแห้งจุ๊บใช้บ่อยมาก ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นเอ่อนิ้วนางค่ะ นิ้วนางเป็นเอ่อ Skin Food รุ่นธรรมดานี้เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็น บี อาร์ หกศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลทองค่ะ น้ำตาลออกส้มๆทองทอง ตัวนี้ก็สวยมากเลย เป็นน้ำตาลส้มทองแล้วก็มี shimmer ค่ะ ตัวนี้เขาจะทาง่ายที่สุดในโลก เออสองรอบปั๊บแป๊บเดียวแห้งเลยค่ะสำหรับใครอยากได้เล็บสีส้ม มีประกาย shimmer ทองทองด้วย ตัวนี้สวยดีค่ะ ตัวนี้ทาบ่อยเหมือนกันเห็น หลายวิดีโอแล้วมั้งวิดีโอแล้วแล้วอะค่ะ จะมีครั้งหนึ่งที่ทาตัวนี้ค่ะ แบบว่าทาง่ายดีสุกชอบอตัวต่อไปเป็นนิ้วกลางค่ะ ขอโทษที นิ้วกลาง นิ้วกลางจะใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้อ่าคือ บี อาร์ หกหนึ่งสอง ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็มี shimmer สีทองค่ะ น้ำตาลเข้มแล้วก็มีประกายทอง สวยดีเหมือนกันตัวนี้ก็ทาง่ายค่ะ คือ อยากได้ลุคแบบแนวอ่ะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึงน้ำตาลเข้มๆแต่ว่ามีประกายทองด้วยยังมีวิวับวิวับอยู่ตัวนี้ก็งดงามค่ะ ทาง่ายมากๆเลยสำหรับ Skin Food รุ่นนี้ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเป็นนิ้วชี้ นิ้วชี้จะเป็น Skin Food อีกรุ่นหนึ่งค่ะ คือเป็นรุ่นเขาชื่อว่า Party Tox Nail ค่ะ เป็นขวดกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ เนื้อเขาจะใสๆแล้วก็มี glitter เม็ดใหญ่ๆอยู่ข้างในเห็นไหมคะ คือประมาณนี้เวลาทาที่นิ้วก็จะได้ส้มใสๆแล้วก็มีแบบแนวว่า glitter อันใหญ่ๆเลยอะค่ะ เป็นแบบแนวสีสันสดใสสไตล์เกาหลี อันนี้เป็นเบอร์หกค่ะ สีส้ม มันจะต่างจากส้มนี้อ่ะ อันนี้จะเป็นแบบ shimmer แบบ ดูเรียบๆดูหรูๆผู้ดีผู้ดี แต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนเด็กๆนิดนึงเป็นใสๆกลบสีเล็บไม่มิดแล้วก็เป็นแบบแนวว่าเป็น glitter อันใหญ่ๆเลยประมาณนี้ค่ะ ก็สวยดีเหมือนกันตัวนี้เป็นขวดกลมๆรุ่นขวดกลมๆเนี่ยค่ะ ต่อไปอันสุดท้ายนิ้วโป้ง นิ้วโป้งนี่เอ่อใช้ Skin Food เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้ชื่อว่า อ่านไม่ออกอะ บิว บิวซาตังหรือสักติ่งประมาณนี้แต่ว่าเป็นขวดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสีแดงที่เป็นแบบ glitter แบบสีแดงเลย เป็นแดงใสๆแต่ว่ามี glitter สีแดงอย่างหนาแน่นพอสมควรสามารถกลบสีเล็บคุณมิดเลย ถ้าคุณทาประมาณสองรอบ เออกลบมิดแบบประมาณนี้เลยเหมือนเป็นแดงแล้วก็มีแวบๆด้วยนี่จุบทาสองรอบแล้วก็มีเคลือบรอบหนึ่งอะค่ะ อันนี้มันจะเป็นขวดแบบ อย่างเงี้ยฝาเขาจะเป็นสีทองทองอย่างเงี้ยค่ะ ขวดเล็กๆ แล้วก็ขวดเป็นสี่เหลี่ยม ข้างในเป็นเอ่อยาทาเล็บสีแดงค่ะ มันมีหลายสีอยู่นะ สีนี้สีนี้คือ เบอร์สองค่ะ สีแดงคือขวดมันจะเล็กๆอย่างนี้เดี๋ยวขอเปิดให้ดูหน่อย เนี่ยค่ะ แปรงก็แบบเป็นแปรงธรรมดาอย่างเงี้ย เล็กๆ สีแดงแบบสดใสแดงจริงๆ แดงมากเหมาะสำหรับวันคริสต์มาสหรือใครที่อยากแดงแล้วก็มีแบบแบบแนวว่ามี glitter ด้วย ตัวนี้ทาแล้วล้างออกยากเยอะเยอะ <laughs> ขอโทษ ล้างออกยากนิดนึง เพราะว่ามันเป็น glitter ชิ้นแบบ เม็ดใหญ่ๆ แบบหยาบๆอะค่ะ เวลาจะล้างอะต้องเอาเอ่อ ยาล้างเล็บโปะไว้นานๆแล้วก็ขัดนิดนึง แต่ว่า มันแดงเจิดมากอะสำหรับคนที่อยากได้แดงขนาดนี้เงี้ยก็อดทนหน่อยล้างนานหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ต่อไปเป็นมือขวา มือขวาเริ่มที่นิ้วโป้งเลยค่ะ นิ้วโป้งอันนี้เป็นอ่า เห็นไหมไม่รู้ นิ้วโป้งอันนี้เป็นสี Revlon Top Speed ค่ะ ตัวนี้ Revlon Top Speed มันล้างออกง่ายนะ แล้วก็แห้งเร็วมากอยู่แล้วค่ะ ตามชื่อเขาคือ Top Speed ตัวนี้จะเป็นสีเงินแบบ metallic เลยค่ะ ตัวนี้คือ แปดหกศูนย์ Metallic ประมาณนี้ค่ะ คือใครอยากได้สีเงินแบบเงินจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตัวนี้เลย เงินเหมือนโลหะเงินเลยอะ่ะ เออ ประมาณเนี้ย นิ้วต่อไปเลยดีกว่า ต่อไปเป็นสีแดงค่ะ สีแดงตัวนี้เป็น Revlon Top Speed เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ชื่อ ห้าหนึ่งศูนย์ ค่ะ สีไฟที่แปลว่าไฟ แดงมากแดงขั้นสุดแล้วก็แต่ตัวนี้ทาง่ายก็คือทาสองรอบแป๊บเดียวก็แห้งเลยเนื้อเขาเองทาง่ายค่ะสำหรับใครที่มีปัญหากับการทาสีด้านแล้วรู้สึกว่าสีแดงมันทายากแต่รู้ว่าตัวนี้มันค่อนข้างง่ายเลยอย่างเงี้ยแป๊บเดียวแห้งสำหรับตัว Top Speed ก็คือเขาบอกว่ามันจะเซ็ตตัวภายในกี่วินาทีไม่รู้แหละแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องรอให้มันแห้งแหละมันก็ไม่ได้แห้งเร็วอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันก็แห้งเร็วกว่ายาทาเล็บทั่วไปอย่างเงี้ยก็ดีก็โอเคเป็นแดงแบบแดงปรี๊ดเลยอย่างนี้สวยดีสำหรับใครที่อยากได้ยาทาเล็บสีแดงต่อไปนิ้วกลางค่ะนิ้วกลางเป็นสีชมพู Shocking Pink ตัวนี้เป็น Revlon Top Speed เหมือนกันค่ะ Revlon Top Speed ตัวนี้เบอร์หนึ่งสี่ศูนย์สี Guava ค่ะสีฝรั่ง นี่ชมพูสะท้อนแสงออก neon pink shocking pink อะไรประมาณนี้ค่ะคือตัวนี้เนื้อต่างจากสีแดงนะบอกก่อนตัวนี้ทายากกว่าสีแดงเยอะทั้งที่แบบมันเป็นรุ่นเดียวกันแล้วก็สีคล้ายๆกับแบบสีคล้ายๆสีแดงเลยคือแบบเนื้อน่าจะเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ทายากยากกว่าสีแดงมากมายอันนี้เราลบทาประมาณสามรอบเพื่อให้ทุกคนได้เห็นสีเรียบๆบนเล็บของเราซึ่งมันยากมากแต่สำหรับใครที่เชี่ยวชาญคงไม่มีปัญหาแต่ว่าจูไม่ค่อยเก่งกับการทาสีด้านๆแบบนี้ค่ะมันก็เลยใช้เวลาหลายครั้งทีเดียวแต่เราทุ่มเทเพื่อทุกคนอันนี้สวยดีเหมือนกันค่ะเป็นแบบอย่างเงี้ยชมพู shocking pink เนาะแต่ก็พอทาให้มันเรียบแล้วมันก็แห้งง่ายอยู่นะคือมันเป็น Top Speed ไงพวกรุ่นนี้มันแห้งง่ายอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่สีเนี้ยทายากสองสีสุดท้ายค่ะนี่นิ้วนางเป็นสีชมพูหวานแววตัวนี้เป็น Skin Food ค่ะแต่ว่าเป็นรุ่นที่มีฝาสีดำแล้วขวดจะเป็นแบนๆป้านๆเงี้ยค่ะชื่อว่า Skin Food Fruit Drink Nail ค่ะ Fruit Drink Nail เออเหมือนการดื่มน้ำผลไม้อะไรประมาณนี้อันนี้คือเบอร์สี่ค่ะสีชมพูตัวนี้ทายากมากมากจริงๆทาประมาณห้ารอบลบแล้วลบอีกให้มันเรียบเพราะว่าเนื้อมันเป็นเนื้อด้านจริงๆแต่แบบใครทาเก่งมันคงไม่มีปัญหานะแต่ว่าจุ๊บแบบจุ๊บทาไม่ค่อยเก่งอะแล้วอันนี้มันแปรงมันแข็งมากเดี๋ยวเปิดขอแอบเปิดให้ดูนิดนึงแปรงมันไม่พริ้วไหวไปตามเล็บของเราเลยมันเป็นแบบคล้ายๆว่าเฮ้ยฉันแข็งเหมือนปลาย liquid paper ที่แบบมันแข็งๆอ่ะเออแต่แบบสีมันก็น่ารักมากเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วมันทายากจริงๆแต่ว่าเราเห็นว่ามันเป็นสีที่น่ารักแล้วมันเป็นของ Skin Food ด้วยซึ่งวันนี้เรา Review Skin Food มากมายเราก็เลยเอามาทาให้ดูยากมากแต่ว่าสวยดีน่ารักดีนะคะสำหรับวันนี้น่ารักสดใสนิ้วสุดท้ายค่ะสีส้มน่ารักเลย Mandarin Orange ตัวนี้รุ่นเดียวกับยายนี่เลยทายากมากเหมือนกันมากจริงๆ เขาคือ Fruit Drink Nail ค่ะเบอร์ห้าสีส้มอืมส้มแบบ Mandarin Orange น่ะส้มปี๊ดๆอย่างเงี้ยสวยดีเหมือนกันแต่ว่าข้อเสียคือทายากมากๆขนาดนี้ทาแค่นิ้วก้อยนิดเดียวก็สี่ห้ารอบเหมือนกันเพราะว่าแปรงมันแข็งอะค่ะจูว่าแปรงมันเป็นที่แปรงด้วยแหละแล้วก็เนื้อมันเป็นเนื้อแบบเนื้อด้านๆไม่มี shimmer ด้วยมันก็เลยจะยากนิดนึงใครเก่งก็ลองดูนะไปลองทาทาที่เคาน์เตอร์ก่อนถ้าเกิดเขามี tester อะไรเงี้ยเพราะถ้าใครชอบสีแบบนี้สีนี้ก็โอเคเลยจูว่ามันน่ารักมากแต่ว่า มันอาจจะยากบางคนก็จะซื้อสิ่งนี้ไปให้ร้านยาทาเล็บเอ้ยร้านทำเล็บทาให้อันนั้นก็จะ work มากคือเราไม่ต้องมานั่งลบทั้งวันจนเสียเวลาจนเสียอารมณ์อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครชอบประมาณนี้ โอเคหมดแล้วค่ะโค้ดใช้ตัวเดิมค่ะตัวนี้เป็น Quick Dry High Shine Top Coat ของ ชื่อเลยนะ Catrice อืม สำหรับราคาค่ะพวก Skin Food ที่เป็น รุ่นธรรมดาเนี้ยค่ะที่เป็นฝาสีน้ำตาลแล้วก็ขวดเหลี่ยมๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแปดสิบบาทจุ๊บซื้อที่ร้านนะคะไม่ได้เอ่อแปดสิบหรือแปดสิบห้าไม่ได้ไปซื้อตามเว็บถ้าซื้อตามเว็บมันน่าจะถูกกว่านี้อะค่ะแล้วก็ตัวนี้น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทค่ะรุ่นนี้รุ่น Party Tox Nail ขวดกลมๆอย่างนี้จะแพงกว่าค่ะ น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทแล้วก็รุ่นนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทเหมือนกันค่ะบุลและสตางอะไรสักสิ่งอ่ะบุลและสตางมั้ง ไม่รู้ไม่แน่ใจอาจจะเป็นภาษาเกาหลีซึ่งเราออกเสียงไม่ถูก สองร้อยกว่าบาทเหมือนกันค่ะตัวนี้ขวดเล็กๆสองรุ่นนี้จะแพงเนาะแล้วก็ รุ่นนี้น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทค่ะหรือสองร้อยอะไรจำไม่ได้ซื้อมานานแล้วอะค่ะ ก็ก็ ก็ไม่แพงมากยาทาเล็บเกาหลีแต่ว่าซื้อในเว็บน่าจะถูกกว่าถ้าไปเกาหลีถูกมากมากจริงๆจงซื้อที่เกาหลีกลับมาเราเคยซื้อกลับมาถูกจริงๆจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่จำได้ว่าถูกกว่ากันมากส่วนอันนี้ Revlon ถ้าไม่ลดอะไรจะอยู่ที่ขวดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะเท่ากันทุกขวดเป็น Top Speed โอเคหมดแล้วค่ะสำหรับสิบสีทาเล็บวันนี้ เราออกไปข้างนอกด้วยสิ่งนี้มาสามวันแล้วประมาณวันนี้วันที่สามค่ะมันก็ยังไม่ลอกอะไรก็ติดทนนานพอสมควรมีซักผ้าอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะก็ยังไงก็ไปลองลองกันดูที่เคาน์เตอร์นะคะสำหรับ Skin Food มีเคาน์เตอร์หาง่ายอยู่แล้วค่ะ Revlon ก็หาง่ายแต่ Revlon จะติดตรงที่มันไม่มี tester ค่ะก็คือดูจากเล็บตัวก็ได้ก็คือจะเป็นเล็บนี้เล็บนี้แล้วก็เล็บนิ้วโป้งประมาณนี้เดี๋ยวมีรูปให้ดูตรงหลังวิดีโอค่ะว่ามันเป็นยังไงนะแล้วก็ไปลองเลือกซื้อกันเอาพวกนี้เป็นยาทาเล็บที่ราคาไม่แพงมากค่ะแต่ว่าคุณภาพใช้ได้แล้วก็สีน่ารักเลยเอามาอวดกันให้ดูโอเคยังไงขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามชมเจอกันคลิปหน้าเลยละกันเนาะมีคอมเมนต์อะไรก็ใส่ไว้นะคะจุ๊บจะได้ปรับปรุงในวิดีโอต่อไป ยังมียาทาเล็บในกลุ่มอีกเยอะเลยค่ะไว้จะเอามา Review ให้ดูใหม่ไปกันนะคะบ๊ายบายค่ะ